ไอ้ต๊อบเธอไอ้ต๊อบมันหายไปไหนวะ
วันๆไม่ทำอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้แม่งงานการไม่ทำกินอย่างเดียวโห หายไปไหนวะเธอ
ต๊อบ
โอ้โห รูดซิปยิ่งน่าเกลียด เจ๊
มึงตีลังกาอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่มึงตีลังกาเหรอ อันนี้จมูกหรือว่าสะดือ
ที่รัก
กูงงไปหมดแล้ว
ที่รักกูว่าเราต้องรีบพามันไปหาหมอ
เอาละ
เอาวันนี้เรามาทำอะไรต๊อบวันนี้เรามาทำอะไร
เอาไปเถอะ
วันนี้เรามาแจกบูสเตอร์ส้ม
บูเตอร์ส้มแจกเมื่อไหร่
วันที่ 19 กรกฎาคม
แจกกี่กระปุก
1,000 กระปุก
พู ดกับกล้องมองกล้องสิ
พี่มันไม่เห็นเลยแล้วเนี่ย
แจกที่ไหน
แจกที่ลานน้ำพุชั้น 2 ที่เซ็นทรัลเวสเกต
กี่โมง
เวลา 6 โมงเย็น
แล้วต้องจ่ายเงินไหม
ไม่ต้องครับ
ได้สูงสุดกี่คนละกี่กระปุก
10 กระปุก
10กระปุกพรุ่งนี้ต๊อบไปไหม
ถ้าตอบว่าไม่ไปจะโกรธไหม
แล้วสรุปต๊อบไปอะไรกับคุณจ๋า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้
เชิญชวนคนหน่อยบอกว่าพรุ่งนี้มาเยอะๆนะครับทำงานให้เก่งเหมือนกับตอนกินมั่ง
พรุ่งนี้มารับบูสเตอร์ส้มฟรีได้เลยนะครับทุกคนมากันเยอะๆนะครับ
แล้วเจอกันนะครับ
ครับผมขอตัวไปผ่าตัดก่อน